หลานมาอีกได้ไหมอะ
ได้ค่ะ มาได้
เปิดบ้านไปด้วย
ได้ค่ะมาด้วยนี่วันนี้เรามากินข้าวที่ไหนเรียกว่าอะไร
ราชา
ลาเม
จะมี
ลาเม
เดี๋ยวพี่ก็ชอบราชา
พี่อ้อยชอบพี่อ้อยชอบ
พี่ชอบราชา
อ่า
ว้าว ว้าวคนกดไลค์เต็มเลย
<laughs> ขอบคุณสำหรับไลค์นะครับ เอาวิจิกินสิครับลูก
ป๊าป๊าติดใจด้วยสิ
กินด้วยกันกินด้วยกัน
มันโหด
นั่งกินด้วยกัน
ต้องขยับสิ
ขยับขยับอ่ะขยับให้